หมอได้รับแจ้งว่ามีช้างก้นบวมอีกแล้วค่ะ แต่รอบนี้ไม่ธรรมดา เพราะว่ามีหนอนอยู่ในก้นด้วย หมอออกเดินทางไปยังจังหวัดกระบี่ ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงค่ะ คนไข้ของเราวันนี้ชื่อพังจันเล็ก อายุ ห้าสิบ ปี เข้าซองพร้อมให้หมอตรวจแล้ว พี่ควานก็เอารูปให้หมอดูถึงอาการก่อนหน้านี้ มีก้อนขนาดใหญ่ปูดออกมาที่ก้นค่ะ ให้การรักษาไปบ้างแล้วแต่อาการไม่ดีขึ้น และดูเหมือนว่าจะเป็นแผลด้วยค่ะ
ดมกลิ่นก่อน อ๋อ มันรูใหญ่ ตัดตรงนี้ออกดูก่อนนะ
หมอทำการตัดเนื้อตายที่ปากแผลออกไปค่ะ เนื้อตายที่ตัดออกมาจะมีลักษณะเป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะ
เดี๋ยว มีกลิ่นหนอน
เมื่อหมอดมกลิ่นก็รู้เลยนะคะ ว่าแผลนี้มีหนอนอยู่ภายในแน่นอน ทำให้แผลบริเวณก้นเนี่ยเป็นรูใหญ่แล้วก็ลึกแบบนี้ การที่เราจะไปคีบหนอนออกมาก็ไม่ง่ายเลยค่ะ เพราะช้างก็จะดิ้นจนทำให้เรามองเห็นหนอนได้ยากค่ะ
มีไฟฉายไหมอ่ะ
เมื่อส่องไฟฉายเข้าไปดูนะคะ ก็จะเห็นเจ้าหนอนดุกดิกดุกดิกแบบนี้ในแผลเยอะมากค่ะ หมอก็จะต้องค่อยๆคีบหนอนออกมาทีละตัว แล้วก็ต้องคอยระวังขาของคุณป้าจันเล็กด้วยค่ะ อาจจะถีบหมอได้ตลอดเวลาเลย และสิ่งที่ต้องรับมืออีกอย่างหนึ่งก็คือกลิ่นค่ะ แผลหนอนที่มีทั้งหนอนและเนื้อตาย กลิ่นก็จะเหม็นมากๆเลย โดยเฉพาะเนื้อตายเนี่ยหมอก็จะต้องเล็มตัดออกให้หมด เมื่อปากแผลกว้างขึ้นก็จะเห็นหนอนเยอะแยะจำนวนมากเลยค่ะ หมอยังคงคีบหนอนออกมาเรื่อยๆเลยนะคะ ซึ่งก็มีเยอะมากแล้วก็ตัวใหญ่มากเช่นกัน หนอนพวกนี้เป็นหนอนแมลงวันนะคะ เกิดจากแมลงวันที่มาวางไข่แล้วก็เติบโตเป็นตัวอ่อนโดยหนอนพวกนี้ก็จะชอนชัยแผล
มีคนฝั่งนี้ใส่มือได้
ทำให้แผลเป็นโพรงลึก และช้างก็จะมีอาการคันได้ค่ะ หมอใช้เวลานานพอสมควรเลยค่ะ กว่าจะดึงเนื้อตายแล้วก็หนอนออกมาได้หมด ซึ่งตอนนี้ช้างก็เริ่มมีอาการหงุดหงิดแล้วนะคะ
อืม
นั่นไงคุณป้าจันเล็กสะบัดหมอแล้วหนึ่ง
ข้างในเยอะ
หมอเลยตัดสินใจใช้มือดึงแผ่นเนื้อตายแผ่นใหญ่ออกมาค่ะ ซึ่งก็ออกมาได้เยอะเลย ที่เป็นเนื้อสีดำๆก็คือเนื้อตายทั้งหมดเลยนะคะ หลังจากนั้นหมอก็จะทำการล้างแผลค่ะ โดยอันดับแรกใช้น้ำคล้ายสบู่ ขัดถูบริเวณแผลให้สะอาด ตามต่อด้วยโพวิโดนไอโอดีนน้ำ ฉีดฆ่าเชื้อแผลอีกรอบค่ะ และปิดท้ายด้วยน้ำเกลือล้างแผล ปัดล้างจนกว่าจะสะอาดค่ะ ส่วนยาใส่แผลนะคะ หมอก็จะผสมผงฆ่าหนอนลงไปด้วยค่ะเพื่อป้องกันการเกิดหนอนเพิ่ม และทำให้หนอนที่หลงเหลืออยู่ภายในหลุดออกมาด้วยค่ะ ก็จะป้ายไปตรงๆที่แผลแบบนี้เลยนะคะ แต่ก็ยังไม่หมดค่ะ หมอก็จะฉีดยาลดอักเสบ ยาฆ่าเชื้อ แล้วก็ยากำจัดหนอนให้ด้วยค่ะ เพื่อที่แผลจะได้หายไวขึ้น อ่ะดูหน้าตาของคนป่วยนะคะ ยืนเศร้าแล้วหนึ่ง เดี๋ยวก็หายแล้วนะป้าจันเล็ก นอกจากนั้นหมอก็ยังจัดยาถ่ายพยาธิและบำรุงให้คุณป้าด้วยค่ะ พร้อมถึงแจกเสื้อช่วยช้างให้กับพี่ควานด้วย ใครสนใจสนับสนุนการรักษาช้างป่วย ก็สามารถอุดหนุนสินค้าที่ทางเราจำหน่ายได้นะคะ หากไม่สะดวกรับสินค้าก็สามารถส่งต่อให้ควานช้างได้ค่ะ หมอจะนำไปแจกถึงที่เลย เวลาที่หมอออกไปรักษาช้างค่ะ ขอบคุณที่ทำให้เราได้รักษาช้างฟรีนะคะ หลังจากนั้นพี่ควานก็อัปเดตอาการช้างให้หมอดูค่ะพบว่าก้นยุบบวมลงมากเลย ส่วนแผลเนี่ยก็ไม่มีเนื้อตายแล้วค่ะ ไม่มีหนอนแล้วและเนื้อดีที่เป็นเนื้อใหม่ก็เริ่มงอกมาเยอะแล้วค่ะ ตอนนี้ช้างก็หายเป็นปกติก้นสวยเหมือนเดิมแล้ว ดีใจที่ได้ช่วยเหลือช้างทุกเชือกนะคะ